สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
อู้หน้าสีดำดิ
ฮะ
เฮงบ่ได้ใส่ แอบอยู่ดิขายของสดๆเลยนะ
เจอสบู่กับเซรั่มกับขึ้นแป๊บเดียว
เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยกับกล่องมาเชี่ยสิพาไปตามแนวทางหลักหน่วยบน
ครับ
ค่ะ แม่นบ่เถ่า
แม่นอีหลีเด้อครับพี่น้อง
ใช้งานจริง
ใช้งานจริง
ค่ะ
เซียนอยู่ช่องน้ำเชียแหละครับพี่น้องเนาะ
ก็คืออาจารย์
อาจารย์แกงค่อย
โอ้อาจารย์แก่งคอยปล่อยตลอดเด้อค่ะ
แม่น
อาจารย์แก่งคอยแล้วก็ อาจารย์เอกเมืองย่า
เอกเมืองย่า
ค่ะ น้ำเชี่ยมีสถิติให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ เทียบชนกันเบิ่ง ว่า เพิ่นชนกัน
ชดกันตัวใดแม่น
ตัวใดมาตัวนั้น ค่ะ
พิสูจน์ให้เห็นเลยครับพี่น้องเนาะ
อาจารย์เอกเมืองย่าค่ะท่านผู้ชม
อยู่ในม่าน วัดที่ฝังเสาครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางอาจารย์เอกเมืองย่า ขอบคุณอาจารย์แกงค่อยเด้อค่ะ หลักหน่วยเขามา4 งวดติดดิเถ่า ที่เฮาเทียบเบิ่งเนาะ
แม่น
ค่ะ
4 งวดติด ชนตัวไหนมาตัวนั้น
ชนตัวไหนมาตัวนั้น
เฮ็ดให้แคบลงครับพี่น้องเลขหลักหน่วยได้หลายตัวครับ
ค่ะ งวดว่าหันกับชนกัน3 ตัวที่เถ่า
แม่น
แต่ก็ต้องมา
ครับ
นั่นบาทอีกแล้ว โอ้ยว่าแต่น้ำเสีย
ฟาดเคราะห์ครับผม
ใส่เบิ่งดู
ฟาดเคราะห์ไป
เท่า หมากซิลิงปิงนะ เป็นหมาก
ว่าหลายแต่ว่าก็งามอยู่ มีเฮียนกันหลายคือกัน
โอ้เป็นหมากแล้ว เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์แก่งคอยค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเฮาบ่ได้ไปเก็บมาเนาะเฒ่า
ครับ
เก็บสถิติอาจารย์มาน้ำเชี่ย กดเบิ่งย้อนหลังอันนี้คือปล่อยหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะปล่อยใส่งานจริงค่ะนี่
ใส่งานจริงหลักหน่วยของเพิ่น
ค่ะ หลุดงวดเดียวค่ะท่านผู้ชมคือ1 กรกฎาคมค่ะอู้แต้มเดียวเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ หลักหน่วยเพิ่นมีอยู่4โตค่ะ บาดนี้น้ำเชี่ยก็เลยไปสังเกตหลักหน่วยบนของ เอกเมืองย่าเพราะว่า FC ว่าเพิ่นเข้าดีคือกัน
ครับ
น้ำเชี่ยก็ไปเห็นของเพิ่นมางวดแรก บานก็เลยไล่ขึ้นไปเบิ่งค่ะ FC เพิ่นว่า ไล่ขึ้นไปเบิ่งนั่นเพิ่นก็เคยเห็นแล้วเข้าดี เอาเข้าดีบาดนี้เพิ่นน้ำเชี่ยก็มีหลักหน่วยอาจารย์แกงค่อยดีบาดนี้ อาจารย์เอกเมืองย่า FC ก็ไปเห็นมา น้ำเชี่ยก็เห็นมาแล้วงวดว่างหัน น้ำเชี่ยก็เลยนำเสนอนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ประกบเฮาก็เน้น3เฮา
แม่น
<laughs> บัดนี้น้ำเชี่ยจะเอาอาจารย์แก้งค่อยกับอาจารย์เอกเมืองย่ามาเทียบชนกันว่าหลักหน่วยบนเด่นตัวใดชนกันตัวใดมาตัวนั้นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เอามาเฮ็ดให้ FC เบิ่ง เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ งวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ของอาจารย์เอกเมืองย่าเด้อค่ะ น้ำเชี่ยลงทั้ง10และหน่วยบนเพิ่นค่ะ บัดนี้น้ำเชี่ยก็เลย สิเอาอาจารย์เอกเมืองย่ากับ อาจารย์แก้งค่อย
เทียบชนใส่กันเนาะ ครับ เป็นหลักหน่วยบนสองสำนักเด้อครับพี่น้องครับ อาจารย์แก่งคอย2368ครับ อาจารย์เอกเมืองย่า7123ครับ ชนกันสองตัวครับผมงวดนี้
ค่ะ
2กับ3ครับ
ปกติชนกัน3ตัวก็มีเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ3ตัว
ก็ต้องมีเห็นอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ใน ตัวที่ชนกัน
แม่นค่ะท่านผู้ชม ถึงว่ามี4ตัวแต่ว่าเพิ่นชนกัน2ตัวแล้วก็3ตัว
แม่น
ที่ผ่านมาเด้อค่ะ
เฮ็ดให้แคบลงเด้อครับผม
คือบ่ค่ะท่านผู้ชม
คือว่าพี่น้องหลักหน่วยบน
ใส่งานจริงเด้อนี่ค่ะ ใส่งานจริง งวดก่อนอาจารย์เอกเมืองย่านี่น้ำเชี่ยเห็นค่ะ เข้า2 FC ก็เห็น ย้อนหลังไปพุ่น FC เพิ่นเห็นพร้อมเท่า
ครับ
อันนี้นี่ตลอดเพราะว่าน้ำเชี่ยลงตลอดค่ะ อาจารย์ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ได้รักมากก็ดีเลยดิค่ะ
แม่น
เนาะเฒ่า
ครับ
ได้รักมากก็ดีแล้ว ส่วนหลัก10 FC อยากได้น้ำอาจารย์กะจัดเลยดิค่ะ6902นี่ค่ะ3น้ำเชี่ยประกบแล้วก้อนหนาที่จะเอามาส้นกัน เนาะ
แม่น
ค่ะเหลือ2เอา2เนี่ยมันส้น2เห็นบ่เฒ่า
ครับชนสองตัวเนาะ2กับ3
นี่เฒ่ามันส้นเพิ่นแล้ว เลขสิออกเฮียนเฮาบ่เฮือเฒ่า บ้านเลขที่เฮาได้ดีนี่
บ้านเลขที่ 03กับ23เนาะกับ20
ลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เอกเมืองย่า กับอาจารย์แก่งคอย
ครับ
หลักหน่วย FC เพิ่น บ่มีผู้ใดบอกน้ำเชี่ยเลยค่ะมีแต่บอกว่าให้เบิ่งเลขเด่นอาจารย์แก่งคอย3ตัวบนเนาะ
แม่น
ค่ะก็เข้าดีคือกันอันนั้น
เขาดีตั้งแต่กับลงรางครับผม
ค่ะ
เดินดี
เข้าดีคือกัน บ่หลุดเนาะเฒ่า
แม่น
พูดถึงว่าคันแม่นหลุดเพิ่นให้บนน่ะล่ะคันแม่นหลุดบนพันแล่นลงล่างซั่นเด้
แม่น ให้เบิ่งตัวนั้นเนาะบ่มี ผู้ใดสังเกตว่าเพิ่นหลักหน่วยกับแม่นคือกันอาจารย์แก่งคอย
บัดนี้เราสิสังเกตแล้วเถอะบัดนี้
ครับ
หาหลักสิบใส่เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมหรือว่าจะเอาหลักสิบอาจารย์เอกก็ได้ค่ะ
ครับหรือว่าจะรอคู่ขี้พอนนทบุรีเนาะ
โอ้แม่นอยู่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาเชื่อสิตามมาให้
แม่นค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วย บนค่ะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนก็คือ2กับ3
ครับ
เทียบชนให้ FC เบิ่งพร้อมค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ชนตัวใดเท่างวดนี่
วันนี้ชน2ตัวครับผม
ค่ะ
2กับ3
2กับ3ค่ะท่านผู้ชม
อย่าไป10อย่าไปลอยครับผมหน่วยอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ พ่อเทียบชนให้ FC เบิ่งสิเป็นจังไดเนาะ
เต็มเต็มแล้วครับผม
ค่ะ2กับ3ค่ะก็ติดไว้ก่อนเด้อค่ะ
ครับ
ใช้งานจริงเด้อค่ะใช้งานจริง
ใช้งานจริง
ค่ะ ใช้งานจริง อาจารย์เอกนี่น้ำเชี่ยก็เห็นงวดว่าหันค่ะ อาจารย์แก้งค่อยนี่ ทั้ง FC และน้ำเชี่ยเห็นหมดเด้อค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมหลักหน่วยบน ชนกันที่2กับ3ค่ะ
ครับ
ปาด บักหมี่
มักมีเนาะโมเมนทุเรียนนะครับผม
ทุเรียนปลูกไงยังสินี่โอ้ยเถ่า สุดยอดค่ะ
ครับ ทุเรียนที่น้ำยาวกว่านี้เนาะ
แม่น
<laughs> มี
บักมีหนังบ่เถ่า
ครับ
เอาไปซุปโอ้ตัวก็บ่ค่อยอยากปานใด
ครับซุปนี่ต้องปลาแดกต้องถึงเนาะ ด้วยกิน
ใส่งาพร้อม
แม่น
หอมอยู่ดีเนาะเถ่าเนาะ
หอมเลย หอมแบบ ดิบของเขาแหละ
เอาไปกวนดีกว่าค่ะท่านผู้ชมบักหมี่ ขนุน
ดกให้ดิน
ดกดกบักม่วงกระดก ค่ะ เอาหลักหน่วยบน
ครับ
ค่ะสองสำนักเนาะ ค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน FC สงขลากับพ่อชลบุรีเนาะ
ครับผม
ค่ะวันที่10เจอกันเลขดับล่างค่ะพอนัดไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของ อาจารย์เอกเมืองย่ากับอาจารย์แก่งคอยค่ะ
ครับมานำเสนอหลักหน่วยชนกันตัวไหนมาตัวนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมทักไลน์เข้ามาเด้อค่ะ
ครับ 0984740683
ค่ะ พอล้างหน้าแล้วๆค่ะท่านผู้ชมค่ะให้หน้าใสแก้ฝ้าเนาะค่ะล้างแล้วๆน้ำเชี่ยก็จะต่อด้วย
เซรั่มหน้า
เซรั่มหน้าเด้อค่ะ
ครับ
ให้หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะ ให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะหน้าโดยเฉพาะนุ่มมากค่ะท่านผู้ชมหน้านุ่มบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ ถ้าบ่เหี่ยวน่ะก็ดีแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองตัวนี้ถ้าเช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับน้ำเชี่ยนี่กับเก่ามาเชียเช้าแลง ค่ะทาบางๆเพราะว่ามันจะหมดค่ะท่านผู้ชมมันหน่อยค่ะทาบางๆ
ครับ
ค่ะขอให้ถึงค่ะ เฮ็ดให้หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงค่ะท่านผู้ชม
แม่นชุ่มชื่นตลอดเลย
แม่นชะลอความเหี่ยวค่ะชะลอความเหี่ยวค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยว่าก็ดีขึ้นอยู่เดะค่ะ อย่าลืมว่าจะ6 เดือนอย่าลืมว่า FC เห็นน้ำเชี่ยนี่ ทั้งฝ้า กะหน้าคล้ำค่ะ เดี๋ยวนี้หน้าน้ำเชี่ยกะ ถึงว่าฝ้าจะบ่ออกหมด กะก็จะบ่ออกหมด มันก็เฮ็ดให้หน้าน้ำเชี่ยใสขึ้นค่ะก็ดีใจคักแล้วค่ะท่านผู้ชมใครก็หน้าแหล่เนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะ ล้างหน้าแล้วแล้วแล้วก็ ต่อด้วยเซรั่มหน้าเฮ็ดให้บ่แห้งบ่เหี่ยวเด้อค่ะหน้านุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ถ้าผู้ใดมีกันแดดก็ลงกันแดดต่อจากตัวนี้เด้อค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้หรือว่าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ แล้วก็น้ำเชี่ยก็จะต่อด้วยแป้งตลับเด้อค่ะแป้งตลับค่ะท่านผู้ชมค่ะ แป้งตลับจะมีเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วแต่สีผิวเนาะค่ะผิวขาวก็เริ่มจาก0เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนมากเบอร์2จะขายดีเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะเพราะว่าคนผิวสองสีหลายค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะครีมทาผิวเนาะ
แม่น
ค่ะ
บำรุงผิวครับผม
ค่ะกลิ่นหอมค่ะ
แม่น
เอาอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ว่าอยากให้หน้าเหี่ยวหน้าแห้งค่ะ เซรั่มตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมสบู่ขาดว่าไรเด้อค่ะขายดีแพ็คคู่ค่ะนี่ค่ะ
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ